มรพส. สาธิตการทำงานเครื่องจักรคัดแยกขยะ เตรียมความพร้อมเปิดหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และธุรกิจรีไซเคิล เป็นแห่งแรกของประเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ทำการสาธิตขั้นตอนการทำงานของเครื่องจักรคัดแยกขยะ ให้แก่บุคลากรและหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการคัดแยกขยะ และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการของขยะแบบบูรณาการ เป็นการลดปริมาณขยะ และไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชุมพล เสมาขันธ์ อธิการบดี พร้อมด้วยผู้บริหารร่วมติดตามกำกับดูแลการเดินเครื่องจักรคัดแยกขยะเป็นครั้งแรก ท่ามกลางความสนใจของบุคลากรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรับฟังการสาธิตดังกล่าว ณ อาคารศูนย์เรียนรู้บริหารจัดการขยะ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ส่วนทะเลแก้ว สำหรับการดำเนินการดังกล่าวนี้นะคะ เกิดขึ้นภายใต้ความร่วมมือกัน ในการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม กับสถาบันพัฒนาสี่แยกอินโดจีน และบริษัทวงษ์พาณิชย์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2563 โดยมีพลเอก ดร.สิริ ทิวพันธ์ ประธานสถาบันพัฒนาสี่แยกอินโดจีน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชุมพล เสมาขันธ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และดร. สมไทย วงษ์เจริญ ประธานวงษ์พาณิชย์กรุ๊ป ได้ลงนามความร่วมมือดังกล่าว โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ เพื่อเป็นศูนย์กลางทางวิชาการ ปฏิบัติการ และการศึกษาวิจัยด้านปัญหาสิ่งแวดล้อม เพื่อให้บริการทางวิชาการแก่สังคม และนำไปสู่การขยายผลระดับประเทศ ระดับภูมิภาค และนานาชาติ นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นการสร้างศักยภาพในการเป็นศูนย์กลางเผยแพร่ข้อมูลทางวิชาการ การปฏิบัติการแก่ประชาชนและหน่วยงานต่างๆ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของท้องถิ่น อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการจัดการขยะให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ ตามเจตนารมณ์เปลี่ยนขยะเป็นทรัพยากรนะคะ รวมถึงเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ตามความร่วมมือทางวิชาการด้วยค่ะ สำหรับการสาธิตการทำงานเครื่องจักรคัดแยกขยะในครั้งนี้นะคะ เป็นการทดลองการเดินเครื่องครั้งแรก เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต คณะวิทยาการจัดการ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และธุรกิจรีไซเคิล เป็นแห่งแรกของประเทศ เพื่อพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการคัดแยกขยะ และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะแบบบูรณาการ เป็นการลดปริมาณขยะ และไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยอีกด้วยค่ะ PSRU News ผลิตโดยทีมงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม